คุณและเขาจะตัดกันได้ขาดไหม หากเลื่อนผ่านมาพบกับแรนดอมนี้มาดูกันสิว่าความสัมพันธ์นี้จะตัดกันขาดหรือเปล่า ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ โอ้ย ตอนนี้นี่รู้สึกนอยไปหมดแล้วนะ ในความรู้สึกหวั่นไหวแล้วก็ไม่มั่นใจว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้ต่อไหมนะคะ แต่คุณและเขายังรักกันไม่ใช่แค่คุณรักเขานะ เขาก็ยังรักคุณอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นพลังงานของการนิ่งการไม่มีการ action หรือคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรเลยยังไม่มีการทำอะไรกันทั้งสิ้นน่ะนะคะ Hangman ค้างคาตัดไม่ขาดยังไม่จบปัญหาก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จอยู่นะคะ ยัง move on กันไม่ได้อยู่เลยนะ พลังงานนี้คุณและเขาเนี่ยยังตัดกันไม่ขาดนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณหรือไม่อาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะ ถ้าอดรนทนไม่ไหวเพราะพลังงานเนี้ยเป็นคนที่ขี้ใจอ่อนแล้วก็นอยง่าย แล้วเขานั้นเนี่ยจะกลับมาค่ะ